นำเสนอวิธีการแก้ปัญหา ผลการแก้ปัญหา กระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมที่ดีนั้นไม่เพียงประกอบด้วยขั้นตอนการทำงานที่เป็นระบบ แต่ยังรวมไปถึงการสื่อสารวิธีการแก้ปัญหาให้ผู้ใช้และสังคมเข้าใจ ดังนั้นการนำเสนอผลงานจึงเป็นขั้นตอนสุดท้ายที่สำคัญของกระบวนการเทคโนโลยี การนำเสนอผลงานเป็นการถ่ายทอดแนวคิดเพื่อให้ผู้อื่นเข้าใจเกี่ยวกับกระบวนการทำงานและชิ้นงานหรือวิธีการที่ได้ ซึ่งสามารถทำได้หลายวิธี เช่น การเขียนรายงาน การทำแผนนำเสนอผลงาน การเล่าเรื่อง รูปแบบการนำเสนอ ผลงานที่ดีนั้นควรเริ่มต้นจากที่มาของปัญหา และควบคุมไปถึงวิธีการแก้ปัญหา โดยหนึ่งในเครื่องมือที่ช่วยให้เราสามารถนำเสนอเรื่องราวได้ครบถ้วนครอบคลุมทั้งกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรม คือสตอรี่บอร์ด หรือการสร้างภาพให้เห็นลำดับขั้นตอนการทำงาน การนำเสนอผลงานผ่านสตอรี่บอร์ด 1. ปัญหาที่ต้องการแก้ 2. ข้อมูลที่พบเกี่ยวกับปัญหา 3. แนวทางการแก้ปัญหา 4. การทดลอง 5. ผลการทดลองและการประเมินผล 6. เทคโนโลยีที่พัฒนาสำเร็จ การสร้างสรรค์นวัตกรรมทางเทคโนโลยี มีผู้สร้างที่เราเรียกว่า วิศวกร ซึ่งวิศวกรจะประยุกต์ใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์ผ่านคณิตศาสตร์ รวมไปถึงการใช้เทคโนโลยีที่มีอยู่เดิมในการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ ผ่านกระบวนการเทคโนโลยี หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า กระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรม กระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมมีสองส่วนคือ ส่วนที่นำวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์มาใช้ให้เป็นประโยชน์กับส่วนที่ออกแบบให้ได้ผลงานที่ต้องการ ซึ่งเทคโนโลยีมากมายที่มนุษย์สร้างและพัฒนาขึ้น ทั้งหมดนี้อยู่ในการออกแบบเชิงวิศวกรรม เนื่องจากเทคโนโลยีคือสิ่งที่มีกระบวนการทำงานเพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์ และการออกแบบคือกระบวนการที่เอาวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์มาทำความเข้าใจว่าเราจะจัดการดัดแปลงทรัพยากรธรรมชาติแล้วนำมารวมกันได้อย่างไร เพื่อให้สิ่งนั้นทำงานได้